ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง
ซึ่งใกล้มากตอนนี้
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะตอบคำถามที่คุณฝากไว้กับผมยังไงนะครับเราจะเรียกออกมาทีละคนนะครับเขาตอบคำถามเสร็จนะฮะเขาจะไปยืน standby กันตรงนู้นนะครับผมจะให้เวลาสิบวินาทีเก้าอี้จะหมุนหันไปทางด้านนู้นให้คุณคิดครบสิบวินาทีเก้าอี้จะหมุนหมุนหันกลับมาพอกลับมาปั๊บคุณก็แค่เดินขึ้นมาแล้วก็พาเดทในฝันนะครับผมไปที่เก้าอี้ของคุณแค่นั้นเองง่ายมากพร้อมนะครับทีมพี่ฮายครับผมขอเชิญคุณเทอมครับ คุณเทอมครับ
ครับผม
ฝันของคุณใกล้เป็นจริงแล้ว
ครับ
คุณกำลังจะได้คบกับพี่ฮาย
ครับผม
อืม
คบกันเป็นเวลาสักพักเลยทุกอย่างกำลังไปได้ดีโดยที่รู้ว่ามีแกลบของอายุในที่ห่างกันอยู่พอสมควร
เออ
ครับ
ไม่รู้ว่าคุณแคร์ตรงนั้นหรือเปล่าแต่มีวันหนึ่งคุณกะจะเปิดตัวละพาคุณฮายไปพบปะสังคมเจอเพื่อนเจอฝูงเจอครอบครัว
ครับ
อืม
และทุกคนก็ดันพูดออกมาเป็นคำเดียวกันว่า
ว่า
เฮ้ยรู้ตัวเปล่าว่านี่มีเมียรุ่นแม่เลยนะเว้ย
เออ
คุณจะรู้สึกยังไงแล้วคุณจะพูดกลับไปกับพวกนั้นว่ายังไง
ครับ ผมคิดว่านะครับสำหรับผมนะครับ อายุมันไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ มันจะอายุเท่าไหร่ก็ได้ยังไงก็ได้นะครับ ถ้าผมเลือกที่จะรักใครคบใครชอบใครแล้วนะครับ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นรุ่นแม่ หรือจะเป็นรุ่นแม่ของแม่ก็ตามนะครับ
โอ้โหแม่ของแม่
ถ้าเรา ถ้าเราเลือกแล้ว แล้วคนนั้นใช่แล้วนะครับ ผมคิดว่าเราแค่ทำวันนี้ดูแลวันนี้ดูแลการ take care ใส่ใจกัน และทำแต่ละวันของเราเนี่ยให้ดีที่สุดแค่นั้นพอครับ
เออ และอย่าง
ครับ
พี่ฮายเนี่ย
ครับ
พอที่จะเป็นผู้หญิงคนนั้นของคุณได้ไหมที่จะเป็นผู้หญิงที่อายุมากกว่าแล้วคุณจะพาไปเจอเพื่อนฝูงสังคมของ
ไม่ใช่งั้นอย่างนี้นะครับ ผมดูพี่ฮายตั้งแต่ผมผมเด็กๆเลย
เออ
และแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ครับ แล้วคือผมเนี่ยชื่นชอบในพี่ฮายอยู่แล้ว ในความ friendly ในความแบบว่า
เป็นกันเอง
entertainer
entertain ทุกอย่างของพี่เขา
เออ
เออ
ครับ
ก็คือชอบอยู่แล้ว
ผมชอบอยู่แล้วครับ
แล้ววันนี้ก็หวังว่าจะได้เดท
ผมหวังครับว่าผมจะได้เดทครับ
เอาล่ะ
โอ้โหเอาสิ เชิญ
เชิญค่ะเทอม
ขอบคุณครับ
เอาละเดี๋ยว
ไม่ใช่แค่พี่
เดี๋ยวจะไม่เลือกเพราะว่าดีเกินไปนี่ก็ไม่เอาแล้วนะ
เออ หนูเชื่อว่าคุณแม่
อ้าวต่อไปคุณแอนดี้ครับผม
เชิญค่ะแอนดี้
อ่ะคำถามวันหนึ่งคุณตัดสินใจที่จะพาคุณฮายไปเปิดตัวกับเพื่อนๆกับครอบครัวทุกคนพูดออกมาเป็นคำเดียวกันว่าเฮ้ยนี่มึงมีเมียเป็นแม่เลยนะ
เออ เออ
มีเมียรุ่นแม่เลยนะเว้ยคุณจะรู้สึกยังไงแล้วคุณจะพูดกลับไปว่ายังไงครับผม
ก็เป็นความรู้สึกที่ไม่อาจจะต้องอับอายอะไรมากนัก เพราะการที่เราคบกันไม่จำเป็นด้วยดูกันที่อายุ เราดูกันด้วยจิตใจการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน
อืม
แล้วก็อยากจะ
มองหาอะไรอ่ะ
เออ
อยาก
<laughs> มองสูงอ่ะ
อยากจะทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้ เขาจะได้มีการสอนเรามากกว่าที่เราอายุน้อยกว่าเขา
เออ เออ
เออ
ประมาณประมาณนั้นแหละ
อ่าครับผมเชิญครับ
เชิญค่ะ
เอาล่ะสิบวินาทีครับพี่ฮายเริ่มครับ เชิญครับ
น่าจะเลือกได้ไม่ยากนะ
นะ
ไม่ยาก
ต้องบอกว่าสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบก็ยังเชฟบายอยู่นะ
เออ
เออ
มา อย่าถอยไปมาก นี่
อ้าวน้องจอนครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณแอนดี้เชิญครับขอบคุณครับ การน่าเชิญใหม่ครับ
เชฟบะ
ทำไมพี่ไฮเขาถึงตัดความสัมพันธ์กับพี่ล่ะคะ
ครับ ก็คิดว่าพี่ฮายก็คงไม่อยากตัวดำเหมือนเรา ถ้าเราได้เขาเราอาจจะพาเขาไปแอฟริกา เพื่อไป ดูสิงสาราสัตว์แดดมันอาจจะเผาพี่ฮายเขาได้
อ๋อ
มันก็เลย จะเป็นทางที่ไม่ดีพี่ฮายเขา
เขาไม่อยากไปแถวนู้นฝากอะไรถึงพี่ไฮหน่อยค่ะที่เขาไม่ยอมเลือกคุณค่ะ
ก็เสียใจนิดนึงที่ไม่ได้พี่ฮายไปออกเดทด้วยกัน เพราะ พี่ฮายน่าจะเป็นคนอบอุ่น
อ่าต่อไปคุณออมครับขอเชิญคุณทีมก่อนเลยครับ
ขอเชิญค่ะ
คุณทีมครับผมถ้าเกิดคุณออมเนี่ยนะเขาต้องไปขึ้นเขาต้องไปขึ้นคอนเสิร์ต
เออ
ซึ่งเขาขึ้นเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
นะในฐานะเราที่เป็นคนที่ต้องปกป้องดูแลเขาเนี่ยถ้าเกิดมีแฟนคลับหรือผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้หรือใครมาจากไหนก็ไม่รู้พยายามที่จะขึ้นไปลวนลามเขา
แล้ววงเขาเนี่ยเขาจะต้องแบบว่าเล่นเล่นแล้ว sexy อ่ะ
อ่า คุณจะทำยังไง
สำหรับตัวส่วนตัวผมคิดว่าการขึ้นคอนเสิร์ตต้องมีคนดูแลความปลอดภัยของศิลปินอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
ผมคงให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจัดการหรือว่าดูแลแล้ว นำตัวมาให้ผมผมจะสอบถามเขาว่า ทำไมถึงต้องทำขอเหตุผลเขาเพราะว่าการใช้กำลังไม่สามารถตัดสินได้ทุกอย่างนะครับ
อืม
เออ
คอนเสิร์ตต้องดำเนินต่อไปเพื่อให้ผู้ชมของเขาให้มีความสุขมากที่สุดนะครับ
อืมก็คือให้ไปตามระบบและข้างหลังเวทีเดี๋ยวเราเคลียร์
แล้วถ้าเขา
ใช่ครับ
ด้วยวาจาเออ
แล้วถ้าเขาโดนลวนลามแบบสุดๆเลยแบบจับเนื้อจับตัวอะไรอย่างนั้นเราจะอยู่ข้าง
อืม
พุ่งไหมพุ่งไหม
ล่างเออทนได้เหรอ
ผมคงแบบ ในใจแบบอย่าลงมานะอย่าลงมา
เอ
เออคือจะไม่ขึ้นไปแสดงตัวไปทำให้เขาเครียดไม่ทำให้เขา
อ อย่าลงมานะเขาก็ไม่เขาก็ไม่ลงเขาก็จับเพลินเลยอ่ะ
เอาผมให้เจ้าหน้าที่ไปจับจับเขามาแล้ว
เอ
อ๋อ
ครับ
อเจ้าหน้าที่เขาต้องได้ทำงานอยู่แล้วขอบคุณคุณทีมครับ
ให้เจ้าหน้าที่ไปจับมา ขอบคุณค่ะไปนู่น
ครับผมครับ
ไป
ค่ะ
เอาลืม
ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
คว้าแทบไม่ทัน
โอเคต่อไปคุณโจนาธาน
โจนาธาน
โอเค
ไม่รีบแล้วเนาะ ไม่ค่ะ
Jonathan, Khun Om is a singer,
Yeah.
one of the famous singer.
Mm-hmm.
Let's say if you guys were going out and she has to go to, to one of her concert, like an event, and if there's like a guy, a random guy or her fan or something trying to go up on stage to harass her,
Yeah. Mm-hmm. Okay. Mm-hmm. Okay.
what would your reaction be and what would you do?
Okay. So maybe I'm in the backstage.
Oh yeah, maybe, maybe.
Okay. I see. I see the situation,
Right.
and then I'm coming on the stage.
Uh-huh.
อืม
Like I don't want to disturb her. I just like coming like I'm dancing, you know,
อืม เอ
Uh-huh.
อ่าอ่า
เออจะจะลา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 
อ่าเต้นไปด้วย
And I, I see the guy,
ลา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 
อ่าเขาบอกว่าเขาอยู่หลังเวทีเขาเห็น
yeah, smiling,
เออ
เหตุการณ์ทั้งหมดเขาจะค่อยออกมาซึมซับด้วยการเต้นอ่า
smiling.
you dance
Yeah, yeah, smiling.
บาง
คือเขา
And the guy, the guy is here, right, right here, huh?
ลาลาลา
right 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 right
Right here. Like,
อ่าฮะ อ่าโอเค
hey, hey, how are you? Hey,
he's like he's like dancing อ่าอ่า
เอ้ยอ๋อบอกบอกไปอย่างนี้นะแล้วเขาไม่รู้เรื่อง
ก็คือ
yeah.
ก็คือเอาเนียนๆมาเต้นด้วยเลยเนี่ยนะมันก็ขึ้นมาแล้วมาเต้นแล้วก็แทรกแล้วก็ดันไอ้ผู้ชายตัวนั้นออกไป
เออ แล้วถ้าเขาแบบไม่ยอม อ่ะ
And if he and if he's like you know so so determined to like you know to harass her still.
Yeah, I gonna go, oh, can you move this way, please?
ลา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  ลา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 
Uh, thank you. Can you go back down?
<laughs>
Thank
Uh,
แล้วถ้าแบบมีชกต่อย
you, thank you. And then,
ล่ะ
and, and if he start to quarrel, if he start to like you know brawl, if he start to like you know going hard,
เอ อ ลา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 
ah, okay. I can catch him like
ลาลา
uh-huh,
this
uh-huh,
and bring him back.
อ่าก็จะอุ้มอุ้มอุ้มไอ้ตัวผู้ชายคนนั้นแล้วก็พาไปเคลียร์ข้างหลังเลย
แต่ชอบ step การเต้นอ่ะเต้นใหม่ได้ไหม
อ่า
And then,
Dance again
yeah, dancing,
อ่า
ลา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 
dancing, and then, and then after this, she's she's by, by herself alone.
เออเออ
อ่าฮะ
So I can take her in safety. I can take her and then, bye bye.
เขาบอกหลังจากนั้นพอพอจัดการนั้นเสร็จเขาจะออกมาอุ้มคุณออมอีกทีแล้วก็บอกคนดู bye bye ไปแล้วนะอ้าว thank you so much อาปาครับ
Thank you.
Thank you ค่ะ
ผม
ฮานะ
สองแบบ นะสิบวินาทีครับออมครับเริ่มครับ
เออรายการของเรามักจะได้ความคิดเห็นแปลกๆนะฝรั่งตลอดเลยนะ
ใช่ เชิญครับ
ชอบแบบไหนอยู่ที่ว่าชอบแบบไหนแล้วล่ะเพราะแตกต่างกันมาก
เป็น อะไรที่เลือกยากมากหนูจะเลือกกลับไปทั้งคู่เลย
ไม่ได
ไม่ได้
้ ได้คนเดียว
ได้คนเดียวเหรอคะ งั้นออมขอเลือก คุณเจอค่ะ
เชิญค่ะ
อ่าคุณเจริญครับขอบคุณคุณทีมมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
หนุ่มวิศวะนะคะ ดีกรีระดับนายแบบเลยทีเดียว หรูมากดีมากเลิศมาก แต่ว่าเขาไม่เลือกคุณเพราะฉะนั้นฝากอะไรถึงเขาเลยค่ะที่เขาไม่ยอมเลือกคุณค่ะ
ผมขอฝากให้พี่ออมนะครับพี่ออมต้องเสียใจนะครับเพราะว่าผม เป็นคนไทยนะครับมีดีทุกอย่าง แต่ว่าแค่ภาษาอาจจะไม่ได้เหมือนเขานะครับผมอาจจะหล่อไม่เท่าเขาแต่ขนผมมันก็เยอะเหมือนเขานะครับ
เอาละได้ไปสองคู่แล้วเหลืออีกสองคู่
อืม
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันกับ
ดีกว่า
The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ